เรายังอยู่ที่งาน CES 2013 นะฮะวันนี้จะพาไปอยู่เทคโนโลยี
ค่ะ
Transparent Screen นะครับหรือว่าแปลเป็นไทยว่าเทคโนโลยีจอใส
จอใสไม่รู้จะใสขนาดไหนนะใสเหมือนหน้าดิฉันหรือเปล่า
นะ
เดี๋ยวไปติดตามได้ในช่วง IT Refresh
แหมพูดได้นะ
สวัสดีครับสำหรับ IT Refresh วันนี้พบกับผมบอม @mobilebomb สำหรับวันนี้เราจะไปดูโลกอวตารโอ้โห หนังเรื่องนี้ผมชอบมากเลยนะเขาเรียกเทคโนโลยีจอใสนะฮะ transparent screen นั่นเอง จอใสๆใครเคยดูบ้าง ใครไม่เคยดูไปดูเลย ไปซื้อด้วยอย่าโหลดผิดกฎหมายรู้ไหม จอใสโปร่งใสเนี่ยนะ ไม่ได้มีแค่ในอวตารอย่างเดียว ยังมีในหนังฮอลลีวูดอีกเยอะมากมาย หนังอนาคตไซไฟโอ้โห ยานบินกันฟู่ๆนะ จอที่เขาใช้กันเนี่ย เป็นจอใสๆสวยๆนะอเวนเจอร์ก็ใช้นะ โอ้โห ตัวอย่างเนี่ยนะ มีหลายอย่างเลยต้องไปดูในชีวิตประจำวันต่อไปเนี่ยทุกอย่างมันอยู่บนกระจกนะเรียกว่าใสข้อมูลมาเข้าห้องน้ำแปรงฟันตอนเช้า ยังมีข้อมูลในกระจกเลยนะตื่นมากระจกหน้าต่างเดี๋ยวนี้โอ้โหสกรีนขึ้นมาได้หมดเลยนะโอ้โหโลกอนาคตที่คุณเห็นนะอยู่ในหนังเนี่ยมันจะเข้ามาแล้ว รู้ไหมจากอะไรงาน CES 2013 โอ้โหยังพูดอยู่อีกกี่อาทิตย์แล้ว เรื่องมันเยอะเทคโนโลยีมันแยะนะ เรื่องนี้ยังพูดอีกไกลเพราะว่าอะไร เพราะมันยังไม่ถึงตัวเราเร็วๆนี้หรอก แต่พูดไว้ให้รู้ไว้นะ เพราะเวลาเทคโนโลยีที่มาออกงานทีไรเนี่ยนะ เดี๋ยวสักพักไม่นานอ่ะมันโผล่มาให้ซื้อได้ทุกทีเลยนะซื้อได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตังค์นะอีกเรื่องนึงนะ <laughs> ตังค์เขาไม่ค่อยจะมีนะ ยังไงเนี่ยฝากทางบ้านนะ บริจาคมาหน่อยก็ได้ ของเหลือๆอะไรใช้ๆเอามาได้นี่เดี๋ยวเอามาออกในรายการให้ เดี๋ยวผมบอกชื่อด้วย เทคโนโลยีจอใสล่าสุดเป็นจอที่ใสเนี่ยเขาเอามาให้ดูเป็นของซัมซุงเนี่ยมาให้ดูเลยเป็นจอนะเขาเป็นตู้ทำเป็นตู้สินค้านะคุณนึกภาพดูนะเวลาคุณไปดูสินค้าเนี่ยครับปกติก็มีกระจกกั้นนะมีสินค้าอยู่ข้างใน ตอนนี้เลยตู้สินค้าเขาเป็นจอ 22 นิ้วนะแล้วมีข้อมูลอ๋อเดินไปดูสินค้าเอาข้อมูลขึ้นเลยพนักงานไม่ต้องมาคุยด้วย ไม่ต้องมาเอ้ยบางคนไม่อยากคุยพนักงานเนี่ยมาข้อมูลวุบวุบวุบเดี๋ยวตรงนี้ตรงนั้นขึ้นวิ่งขึ้นจอได้หมด touch screen ด้วยแต่วับวับเอ้ยปุ๊บหน้าเปลี่ยนหน้าปุ๊บปุ๊บจอใสจอใสเนี่ยคุณดูเนี่ยใสๆเนี่ยข้างหน้าผมจริงๆมีจอใสอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวเปิดขึ้นมานี่มีข้อมูลคุณเห็นข้อมูลไหมโอ้โห เอาซัมซุงให้มาใช้ <laughs> ไม่ใช่หรอผมพูดเล่น <laughs> เขายังไม่เอามาให้หรอกเขาอยู่ในงานนู่นที่อเมริกา นอกจากจอใสแล้วเนี่ยนะโอ้โหเทคโนโลยีนี้นะจอมันยัง3มิติได้อีกอ่ะโอ้โหมันทำไปถึงขนาดไหนเนี่ยจอใสมองข้างหลังเห็นด้วย3มิติด้วยทะลุแล้วจะมองทะลุข้างหลังแล้วยังจะพุ่งมาข้างหน้าอีกเหรอเอ้ยงงเหมือนกันนะเนี่ยมันจะ work ไงเนี่ยจะใช้ได้จริงเหรอในหนังมันก็ยังไม่3มิตินะเอ๊ะหรือบางเรื่องมัน3มิติเรื่องอะไรบ้างไงใครรู้บอกหน่อยดูแล้วก็งงนะมันหลายอนาคตมากเลยไม่รู้อนาคตคุณอนาคตผมอนาคตใครก็ไม่รู้นะ <laughs> โลกไหนก็ไม่รู้ นอกจากจอใสแล้ว ยังมีคีย์บอร์ดใสด้วย พิมพ์กันไปสิพิมพ์บนอะไรก็ไม่รู้ ใสปิ๊งเลยนะคีย์บอร์ดใสเอามาโชว์ด้วย แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้มาโชว์ทำไม ไม่เข้าใจโชว์ทำไมบอกมีคีย์บอร์ดใสคีย์บอร์ดใสเราก็อยากรู้ใช้เป็นไง ถึงเวลาบอกยังใช้ไม่ได้เอามาให้ดูเฉยอย่างนี้กระจกบ้านผมอ่ะมันใช้ได้เหมือนกันมาโชว์คีย์บอร์ดใส <laughs> เดี๋ยวผมบอกเอากระจกมาวางเสร็จบอกเนี่ยมันเป็นอะไรใสก็ได้นะเมาส์ใสนะจริงๆเขามีเมาส์ใสให้ดูเหมือนกันนะทีนี้เขาบอกว่าความเด่นของมันคือ ปุ่มเนี่ยนะมันจะเป็นปุ่มอะไรก็ได้ คุณเปลี่ยนปุ่มได้ไอ้ที่แปะที่อยู่ข้างบนเนี่ยเป็นแค่สติกเกอร์นะเป็นฟิล์มแปะไว้ คุณจะ custom เรียกว่าโอ้โหปรับแต่งเป็นปุ่มวิธีต่างๆ ที่จะใช้ปุ่มแบบทางลัดต่างๆนะกดปั๊บเปิดเว็บไซต์บางเว็บที่คุณอยากเปิดเร็วๆนะ <laughs> ก็สามารถโปรแกรมลงไปได้ทีนี้ก็เปลี่ยนฟิล์มเปลี่ยนสติกเกอร์ลงไปว่าโอ้โหปุ่มนี้สะดวกมากเลยทีเดียวอยู่บนไอ้กระจกนี่แหละชีวิตต่อไปเราเนี่ยเป็นกระจกทั้งนั้นเลยนะ จอโทรศัพท์ยังเป็นกระจกแล้วเลย แล้วกระจกบางคนกลัวเอ้ยมันจะแตกมันนั่นมันนี่ คุณไปดูกระจกแบบใหม่ Gorilla Glass แข็งแรงทนทานนะ มีบางยี่ห้อเนี่ยเขาก็เพิ่งโชว์ไป iMobile เขามีจอกระจกสุดเทพเขาในงานเขาให้ ตอกเลยตอกกันสดๆ ไม่เป็นไรกระจกทน สมัยนี้กระจกมันเปลี่ยนไปแล้ว แข็งแรงกว่าเยอะนะ ก็พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ หรือว่าวันที่มันมีกระจกใสครับ <laughs> ผมบอมนะครับ @mobilebomb สวัสดีครับ
เป็นยังไงล่ะหน้าฉันใสกว่าใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวดูก่อน โอ้ดูยื่นให้ดูเต็มหน้าเต็มตาเลยนะคุณผู้ชม
ใสปิ๊งๆเลยนะคะ
โอ้ผมก็มีแก้วใส
แก้วใสใช่ไหมอ่ะก็ใสพอๆกันแต่ว่าที่แน่ๆอยากได้เนี่ยแหละค่ะกระจกใสทีวีที่เป็นกระจกใสต้องรอไปก่อนรอไปเรื่อยๆ
ผมว่า วันหลังเปลี่ยนเป็นรายการตลกเหอะมีเสียงแป๊วอะไรอย่างงี้ด้วย
ก็ดีเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องใส่เอฟเฟกต์เข้ามาด้วยหมดเวลาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
นะฮะ ครับ สวัสดีครับ